สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เรามาชมดอกอะไรเอ่ย ต้นเป็นจุดนะคะ มีดอกตูมสองดอก ดอกบานสองดอกนะคะ กลีบมนค่ะ ชื่อดอกอิชินอฟนะคะ สวยงามไหมคะ บานตอนเช้าถึงสายๆนะคะ ดอกคล้ายดอกถุงทอง แต่กลีบจะมนนะคะ อันนี้ มีเกสรตัวผู้และตัวเมีย ตัวผู้ก็คือผงผงนี่นะคะ ตัวเมียก็ตรงกลางเหนียวเหนียวนี่นะคะ ตัวผู้คือล้อมรอบ ดอกใหญ่ไหมคะนี่ เต็มมือเลย นี่นะคะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์กลีบมนนะคะ ต่อไปไปดูอิชินอฟพันธุ์กลีบแหลมนะคะ ดอกใหญ่เช่นกันแต่กลีบแหลมนะคะ กลีบแหลมคล้ายๆดอกถุงทอง แต่หัวไม่ใช่นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยหน่อนะคะ จะแกะ แกะอันนี้ออกมา แล้วไปจิ้มดินก็จะได้ต้นใหม่นะคะ อันนี้เกสรตัวเมียอยู่ข้างใน ตัวผู้อยู่ล้อมรอบนะคะ เป็นผงผง ตัวเมียอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ปลูกง่ายค่ะ ขยายพันธุ์ง่าย ชมสวนตอนเช้านะคะ แถมเมโล นี้ชื่อเมโลนะคะ มีผล อันนี้ผลเขาเอาไปเพาะได้ข้างในมีเมล็ดนะคะ เสียบไว้ก่อน เหมือนนมเค้กเลย ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ พาชมดอกอิชินอฟค่ะ อ่า แมลงมาแล้ว แอบดูแมลงด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อ่า ดูชัดๆเลย สวยงามไหมคะ?